อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามงานประกวดควายงาม ในงานเทศกาลมันแกวหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่2รางวัล อันดับที่5หรือชมเชยอันดับที่2คือควายหมายเลข6ครับ
หมายเลข6เพชรสาเกตค่ะ จากฟาร์มสิริมาจังหวัดร้อยเอ็ด
รางวัลอันดับที่4หรือชมเชยอันดับที่1คือควายหมายเลข8ครับ
หมายเลข8เจ้าเพลินค่ะ จาก TJ9 ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์
รางวัลอันดับที่3หรือรองชนะเลิศอันดับที่2คือควายหมายเลข11ครับ
หมายเลข11นะคะปังสยามค่ะ จากเปี่ยมชัยฟาร์มจังหวัดขอนแก่น
เหลือ2ตัวครับ คือหมายเลข4กับหมายเลข1ครับ
หมายเลข1นะคะแสนพันล้านค่ะ จากตอปิยฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์หมายเลข4นะคะเพชรตะวันค่ะ จากชนะประภาฟาร์มจังหวัดขอนแก่นค่ะ
พี่น้องครับคู่นี้เคยชิงกันอยู่ขอนแก่นมาแล้ว จะออก เหมือนเดิมหรือจะเปลี่ยนแชมป์ใหม่ หมายเลข4มาจากขอนแก่นนะครับส่วนหมายเลข1มาจากกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ ใครคิดว่าวันนี้รุ่นนี้แชมป์จะตกไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นขอเสียงปรบมือหน่อยครับ หรือพี่น้องคิดว่า พี่น้องขอนแก่นไม่เอาหรอกปล่อยให้ แชมป์กลับจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับพี่พึ่งใกล้เคียงกัน
95 เดซิเบลเท่ากัน
และผมขออนุญาตประกาศชื่อเป็นแชมป์ประจำจังหวัดนะครับ รางวัลชนะเลิศรุ่นฟันแท้1คู่ เพศผู้ควายดำคือควายมาจาก จังหวัด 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 และแชมป์มาจากจังหวัดขอนแก่นครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเจ้าเพชรตะวันนะคะ จากชนะประภาฟาร์มจังหวัดขอนแก่นค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศในควายดำเพศผู้รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่นะคะและแน่นอนว่าเจ้าแสนพันล้านค่ะจากตอปิยฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งไปนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการชี้แจงได้เลย